ยังไงคะ
คือผมว่า Power Pass เนี่ยเป็นอะไรแบบที่ทุกคนที่เรียกว่าอยู่ที่ไหนก็ควรจะมี เพราะว่าจริงๆ Duty Free เราช็อปกันอยู่แล้วอะแล้วการที่เรามี Power Pass เข้าไปเนี่ยเราเรียกว่าเราเหมือนแบบได้ทำให้เราคุ้มค่าขึ้นไม่ว่าจะเป็นแบบ tier ไหนก็เรามันก็มีการไต่ tier ขึ้นไปเรื่อยๆ อย่างตัวผมเองเนี่ยผมแบบไปทัวร์บ่อย ช่วงนี้ก็แบบตัวมันก็บินด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็คือคุ้มมากในการแบบว่าช็อปเพราะว่าจริงๆอย่างสมมุติเราซื้ออย่างเงี้ย100 บาทก็คือได้4กะรัตแล้วแล้วถ้าเราได้ครบ400กะรัตก็คือ100 บาทก็คือได้แบบเหมือนถือตังค์แบงค์ร้อยอ่ะเออคือไปลดได้เลยอะไรเงี้ยแล้วรวมถึงแบบสิทธิพิเศษต่างๆ ที่เป็นของในเครือของพันธมิตร King Power ด้วยซ้ำอะไรเงี้ยก็คือแบบหลายอย่างมากๆ เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรที่ควรไม่พลาดอ่ะ ไม่มีอะไรที่ควร
ไม่
จะ
ควรพลาดไม่ควร
ควร
ไม่ควรพลาด
พลาด อ่า
ไม่
เจฟอยู่กับ King Power มานานเท่าไหร่แล้ว
เอาให้ โอ้เป็น2-3 ปีแล้วนะเออเราอยู่ด้วยกันมาตลอดแล้วก็ตั้งแต่แบบแรก ๆ เลยอะไรเงี้ยเราก็ทำงานกับ King Power มาตั้งแต่ยุคแบบเล่นละครเวทีอะไรเงี้ยเออตอนนั้นอ่ะใช่ครับ
ผูกพันมาด้วยกันเลย
ใช่ก็เหมือนโตมาด้วยกันแล้วก็เหมือนเราได้เห็นเขาว่าเออแบบเปลี่ยนแปลงหรือว่าพัฒนาสิ่งต่างๆให้มันแบบเฮ้ยเจ๋งขึ้นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
วันนี้ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์กับโปด้วย
อะไรนะครับ
มาเป็นพรีเซนเตอร์
อาโป
กับโป
ใช่วันนี้ได้เป็นพรีเซนเตอร์กับพี่โปด้วยก็รู้สึกว่าโอ้ยเมาส์ไม่หยุดเลยรู้สึกว่า <laughs> บางทีก็
เขาพูดไปเรื่อยไหมเขาพูดไปเรื่อยไหม
โอ้พูดไปเรื่อยทั้งคู่เลย ไม่หยุดกันบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าไม่ได้คิดไม่ได้แบบไม่ได้เจอกันนานเพราะแต่คนก็ยุ่งอะไรเงี้ยพี่โปก็แบบมีหลายอย่างที่ต้องทำอะไรเงี้ยแล้วก็ตัวผมเองก็ไม่ได้คุยอะไรเงี้ยแล้วก็มาเจอกันทีก็แบบอัปเดตยาว แต่ก็ชอบนะครับได้เป็นพรีเซนเตอร์คู่กับเพื่อนที่เราแบบรู้จักกันมานานมันก็รู้สึกไม่เหงาแล้วก็รู้สึกอุ่นใจอะไรเงี้ย
ก็เข้าหากันดีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็แบบง่ายไงรู้จักกันอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อ่ะงั้นฝาก
ชวนหน่อยค่ะชวนมา
ครับผมก็ในฐานะเป็นพรีเซนเตอร์ของ Power Pass ผมก็อยากจะบอกว่าคือไม่เป็นอะไรที่ทุกคนแบบต้องไม่พลาดแน่นอนอะไรเงี้ยกับ Power Pass เพราะว่าคือไม่ว่าจะเดินทางหรือว่าช็อป Duty Free ในประเทศของ King Power เองก็ตามอะไรเงี้ยคุ้มค่าจริงๆ แล้วก็ เหมือนถ้าเราไม่ได้สมัครตรงนี้แล้วไปช็อป Duty Free รู้สึกพลาดเลย รวมถึงแบบวันเกิดด้วยสิทธิพิเศษต่างๆ ตาม tier ต่างๆ ก็ฝากไว้ด้วยกับ Power Pass ครับ
เพิ่งบินกลับมาจากทริปนี้เป็นไปไหนไปทำอะไรกันบ้างคะ
ใช่ คือทริปเนี้ยมันเริ่มจาก <laughs> ปารีสแล้วกลับมาฮ่องกงกลับมาไทย ไปขนอม
อ่า
แล้วกลับไปที่สิงคโปร์แล้วก็กลับมาไทยวันนี้ครับผมก็เรียกว่าดูเดือดดูเดือดมากดูเดือดมาก แต่ว่าก็เป็นอะไรที่แบบสนุกดี เพราะว่าอย่างเวลาไปเล่นคอนเสิร์ตผมก็รู้สึกว่าผมก็ได้ energy จากเขานะไม่รู้สึกยมนะรู้สึกว่าเออมาได้อีกอะไรเงี้ยเพราะเขาก็แบบส่ง energy อย่างสิงคโปร์อย่างเงี้ยคนเยอะมากๆ แล้วก็เขาก็แบบส่งแรงกันอะไรเงี้ยอย่างฮ่องกงเขาก็ส่งอาหารกันมาให้ด้วยเลย <laughs>
อ่า
ครับ
แฟนๆแน่นทุกประเทศเลย
ใช่ใช่ใช่ก็แบบทุกประเทศทุกประเทศก็แบบมีความน่ารักของเขาด้วยอะไรเงี้ย
หลังจากนี้จะมีบินไปไหนอี
ยังเหลืออีก2 stop ที่เป็นทัวร์ยังไม่จบก็คือไทเปกับกัวลาลัมเปอร์มาเลเซียครับผมใช่
แล้วเตรียมอะไรยังไงบ้าง
ทุกว่าทุกที่ที่เราไปเนี่ยเราจะเตรียมเป็นเพลงพิเศษสำหรับ ร้องที่นั่นก็คือจะเป็นภาษาถิ่นของเขาเนาะ
อ๋อ
อย่างเช่นอินโดที่เลยร้องไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยฮ่องกงเราก็จะร้องไปแล้วแล้วก็ อีก2 stop เนี่ยก็จะต้องมีแน่นอนอะไรเงี้ยแต่ว่า
แสดงว่าเจฟก็ฝึกทุกภาษาทุกเพลง
เออ
โอ้คือฝึกทุกเพลงด้วยแล้วก็แบบบางอย่างสมมติงานนี้ใช่ไหมครับผมก็ เลือกเพลงพิเศษมาอะไรเงี้ยเพราะว่าอยากให้แฟนๆเขาก็แบบเหมือนทุกคนก็ไปตามทุกที่อยู่แล้วอะไรเงี้ยอาจจะรู้ว่า list ประมาณไหนแต่ก็ไม่อยากให้เขาเดาได้ว่าจะร้องอะไรเงี้ยก็เลยแค่หยิบเพลงพิเศษมาร้องให้ฟังบ้างคิดถึงไม่ได้เจอกันนานเลย
แต่ละที่ใช้เวลาซ้อมนานไหมเพราะดูมันน่าจะมีเวลาแบบทำอะไรเงี้ย
คือต้องซ้อมบนรถซ้อมบนเครื่องบินซ้อมอะไรเงี้ยครับเอาโหลดวิดีโอไปซ้อมคนเดียวอะไรเงี้ย
แล้วแฟนๆได้ยินเป็นไงบ้าง
ใช่
เออ react เขาอ่ะ
เพราะเราเออ
ชอบแฟนๆก็ชอบเพราะว่า
อืม
ผมว่าอะไรที่เราทำด้วยความที่เราแบบอยากให้เขามีความสุขอ่ะเขาชอบอยู่แล้วแหละเออเขาก็มีความสุขแล้วเขาก็รอแล้วก็คิดถึงเหมือนกันอะไรเงี้ยหลายๆคนก็บ่นคิดถึงแต่ว่าก็นั่นแหละอยากจะเจอกันมากขึ้นแล้วก็อยากจะแบบร้องเพลงไปด้วยกันในหลายๆที่เลยอะไรเงี้ยปลายปีก็ยาวๆครับ
ตารางงานแน่นหนีสุขภาพโอเคใช่ไหมคะสุขภาพเป็นไงบ้าง
ก็โอเคครับโอเคก็ใช้ได้เพราะว่าจริงๆจริงๆแบบว่าผมมีวิตามิน
ดูแลตัวเองดูแลตัวเองไหม
ที่แบบ collect ไว้อยู่แล้วอะไรเงี้ยที่ไว้กิน
อันนี้ไม่ได้ยังไม่ได้กำลังจะขายอะไรใช่ไหม
ไม่ได้ขาย
ไม่ได้ขายไม่ได้ขายแต่ก็เป็นพรีเซนเตอร์อยู่แต่ว่าอันนี้เราวันนี้เราขายโพพาสใช่
ไม่ขายเขาโปรเมื่อกี้โปรขายก่อน
ใช่ใช่แต่ว่าคือแบบหลายๆอันอะไรเงี้ยผมบอกเลยว่า
เออ
ทุก represent ที่ผมไป represent อะมันใช้ได้จริงอ่ะว่าใช้กับตัวเองจริงๆมาก่อนแล้วอะไรเงี้ยอย่าง
อ่า
Power Pass เองหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ใช้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแบบต้องบอกว่ารอดมาด้วยพวกเขาจริงๆอ่ะเออร
เออ อ่า
อดมาแบบสุขภาพดีด้วยจริงๆอะไรเงี้ย
เวลาแบบต้องข้าม time zone อย่างเงี้ยมันแบบปรับตัวแบบอะไรอย่างเงี้ยแบบ jet lag หรือแบบ
ยังไม่ทันได้ปรับตัวเลย
เออ
จะบอกให้ไปปารีสอะยังไม่ทันแบบจะ
ออกมาแล้ว
jet lag เฮ้ยแบบ jet lag มันสมมุติว่า
อีกแล้ว
jet lag เป็นมนุษย์อ่ะ
อ่า
เฮ้ยมาแล้วเว้ย
เออ
อ้าวไปแล้ววะ
ไม่ทันไป
ยังไม่ทันได้ไม่ได้แบบปรับเวลาเลยก็เปลี่ยนแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็เลยแบบ
เออ
ก็ยังพอได้เพราะว่ามันเร็ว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 อะไรเงี้ย
อ่ะสีผมใหม่เลยมีโปรเจกต์อะไรหรือเปล่า
ใช่ ครับ คือจริงๆก็แบบช่วงที่เหมือนเรามีช่วงว่างน้อยที่แบบเราอยากจะทำสีผมที่เราเคยอยากทำอะไรเงี้ยเออเป็นช่วงเวลาที่สนุกทำอะไรก็ได้วันนี้ก็จะเห็นแบบสีเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
อืม
บางวันก็อ้าวม่วงเริ่มม่วงเริ่มอะไรอันนี้จะเกิดจากความผิดพลาดในการใช้แชมพูม่วงนะครับแต่ว่าเคยมันเคยเป็นสีขาวบ้างเทาบ้างทองทองกว่านี้ทองน้อยลงหน่อยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เป็นเทาอะไรเงี้ยก็ขึ้นอยู่กับ
อ๋อ
การความชำนาญในการใช้แชมพูม่วงของผมนั่นเอง
เออ
ก็พยายามจะ แบบสนุกให้ได้ในช่วงนี้เพราะว่าพอมีงานปุ๊บเราก็ต้องกลับมาผมดำอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เหมือนเราก็ทะเลาะกับแชมพู เหมือนกันแชมพูม่วง
เออทะเลาะกันตลอดเลยครับผมอยากจะเคลี้ยงทิ้งแต่ยังต้องการมันเป็นความสัมพันธ์แบบ toxic มาก
เออ หลายคนบอกว่าต้องเตือนอย่าใช้แชมพูม่วงแบบเจฟ
อ่า ใช่อย่านะครับ20นาทีไม่ใช่นะครับ5นาทีนะครับทุกคน5นาที3 ถึง 5นาทีกำลังดีครับ ใช่
ตอนนั้นตกใจไหมตอนที่มันแบบออกมาแบบนั้นอะไร
ตกใจเพราะว่าผมอะสระไปสระปุ๊บออกมาดูกระจกเฮ้ยสระเข้าไปสระใหม่เฮ้ยออกมาดูเฮ้ยมันไม่ออกเลยว่ะ
เออ เออ
<laughs> สีม่วงที่ติดที่หัว
เออ
ทำไงวะเนี่ยพรุ่งนี้มีงานด้วย
อืม
festival แล้วก็ไปมันทำอะไรไม่ได้ครับ
อ๋อ
จะสระออกล้างทำใหม่ก็ไม่ได้แล้ว
เออ
ก็คือวันนั้นก็คือเป็นแมวสามสีเป็นหัวสามสีเลย
อืม
แต่เราอ่านฉลากดีแล้วใช่ไหมว่าเขาให้ทำยังไง
ใช่ ไม่อ่านเลยครับ
อ้าว
<laughs> คืออย่างนี้ด้วยความมั่นใจอ่ะด้วยความมั่นใจคือแบบ ไม่ต้องอ่านอะไรทั้งสิ้นเขาเคยบอกกันแล้วว่าให้เราพอกไว้ก็พอกไว้นานเท่าไหร่ก็ยิ่งยิ่งดีครับแต่ว่าอย่างนั้นก็แบบ5นาทีนะครับอะไรเงี้ยก็นานไปนิดนึงใช่ไม่ทั่วหัวด้วย
เออ อืม
อืม
เอาแต่ก็แฟนๆก็ชมว่าหล่ออยู่ดีไงสีไหนก็หล่อ
อันนี้มันขึ้นอยู่กับว่า
ว่าร่างหรืออะไร
อันนี้อาจจะพี่เป็นคนพูดแล้วกันเดี๋ยวอาจจะ
โอ้โห เลย ไม่ได้พูดเองเนาะไม่ได้พูดเอง
เราเล่นเราเล่นครับ
แต่ จะมีโปรเจกต์แสดงอะไรหรือเปล่าเจ๊
ก็อาจจะมีให้ได้เห็นเร็วๆนี้เร็วๆนี้เร็วๆนี้ใช่อาจจะได้เห็นก่อนแล้วว่าจะเป็นแบบประมาณไหนแต่ว่าเดี๋ยว coming แน่นอนแล้วก็มี happy ending ด้วยใช่
เป็นหนังหรืออะไร
<laughs> เนี่ยเลย
ชุลมุนเลยเมื่อกี้ชุลมุนเลย
เพราะว่าภาษีนะครับมี4ขั้นนะครับผมสูงสุดที่เวก้านะครับก็เดี๋ยวเราดูว่าเป็นยังไง
อืมก็บอกไม่ได้เลย
บอกไม่ได้บอกไม่ได้เพราะว่าแต่ว่า
หรอ อืม
หลายๆคนที่แสดงร่วมกันอ่ะทุกคนรู้จักอยู่แล้ว
อ๋อ
ใช่
เคยแสดงกันมาก่อนหรือเปล่า
ไม่เคยไม่เคย
ไม่เคยเป็นแม่หมดเลย
ใช่ ใช่
เป็นแบบประมาณไหนเขาเป็นประมาณไหน
เป็นแบบว่าเป็นศิลปินที่ถูกสื่อสัมภาษณ์ว่าจะมีโปรเจกต์อะไรต่ออะไรเงี้ยใช่
หลายคนอยู่นะ หลายคน หลายคนอยู่นะ
คือผมเองนั่นเอง
อ๋อ
<laughs> ใช่
แล้วการแสดงก็คือแบบว่าอัปเดตเรื่อยๆไม่ได้แบบ
ใช่เพราะว่าอย่างเราจบจากวิมานหนามมานานมากแล้วเนาะยัง คือจริงๆมันมีโปรเจกต์มาแหละแต่ว่าด้วย timing ด้วยบทด้วยอะไรเงี้ยเรายังหาที่เราชอบไม่เจอ แล้วก็หลายๆอย่างอะไรเงี้ยก็ค่อยๆดูไปเรื่อยๆไม่อยากรีบเพราะว่าเราอยากทำให้มันแบบแต่ละชิ้นมันก็เป็นชิ้นที่เราภูมิใจอย่างเราเวลาน้อยแล้วด้วย
อ่า
เราแบบมีงานเพลงด้วยมีอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเวลาในการถ่ายทำก็จะน้อยไปอีก
อืม
มันก็เลยต้อง แบบคิดดีๆอะไรเงี้ย
เพราะตอน
อย่างบอก
เพราะตอนวิมานหนามก็แบบเหมือนทำมาตรฐานไม่สูงอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ ใช่ครับผมก็จริงๆไม่เชิงว่ารู้สึกว่าต้องมาตรฐานเท่ากันหรอกเพราะว่ามันก็มีความพิเศษในแต่ละของมันอะไรเงี้ยว่าเปรียบเทียบมันก็อาจจะยากนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าก็แค่อยากทำให้รู้สึกว่างานที่มันออกมามัน ผ่านไปคุยกับทีมงานแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยดีป่ะยังวะดีแล้วก็รู้สึกโอเคแล้วอะไรเงี้ย
อย่างล่าสุดโบกี้เหมือนประกาศว่าจะมีคอนใหญ่
ครับ
เออเราจะขึ้นเวทีกับเขาไหม
จะไปแจม
เอาตามกันนี้เลย
เออ
ตามกันนี้เลย
ไหนเป็นเกส
ไม่รู้ว่ายังไม่ได้มีอะไรยังไม่ได้คุยอะไรกันครับผมเขาเพิ่งประกาศเมื่อวานนะพี่
เขายังไม่ได้ชวนนะ
ได้
ใช่
เออ
ไม่เขาอาจจะดีไว้ก่อนหน้านั้นแล้วไงเพราะ
เออ
ผมไม่ได้
คิวเจแบบยากไง
ผมยังไม่รู้เลยผมรู้พร้อมทุกคนนั่นแหละว่าโบกี้ประกาศคอน
เป็นบุคคลที่ถูกจับตา
อ่า
ใช่ อ่าเขาไม่ถามนนทนนท์บ้างเลยครับ ไอ้ทอยอย่างเงี้ยอ๋อ
เขาโดนเหมือนกันถามเหมือนกันโดนเหมือนกันโดนเหมือนกัน
แต่เขาดูเขาไม่ออกหรอกเขาใส่แว่นดำอ่านสายตาเขาไม่ออกหรอก
เอออ่ะแล้วเจฟอ่ะแล้วเจฟอ่ะเราสัมภาษณ์ออกไหม
ผมไม่มีแว่นไงแต่ว่าผมมีแต่ความจริงใจเหรอยังไม่รู้นะครับอันเนี้ยใช่
เออ อ๋อ safe นะ
ก็ยังไม่มี
safe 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 จริงๆไม่รู้เลยจริงๆต้องคุยกับทีมงานผมแหละเออ
อืมกลายเป็นว่าเป็นคนที่หลายคนแบบว่าอยากให้ไปขึ้นคอนเสิร์ตแบบนั่นนี่อะไรทุกครั้งที่มีโปรเจ
แต่
ครับ
กต์ใหม่ๆจะอยากมีเจฟไปเป็น guest ไปเป็นอะไรตลอดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ จริงๆก็สนุกดีเรียกว่าปีนี้เป็นปีแห่งการ collab เลยก็ว่าได้ที่แบบเราไปทั้งเป็น guest ทั้งมีโปรเจกต์ collab กับทุกๆคนอะไรเงี้ยไม่ว่าเป็น คุณนนทนนท์โบกี้หรือว่าโจอี้ที่เป็นปล่อยแบบ live session ออกมาอะไรเงี้ยหรือว่าแบบ ที่ไปเป็น guest ต่างๆก็ตามอะไรเงี้ย <laughs> ก็สนุกดีครับกับแบมแบมอะไรเงี้ยผมใช่ เจอกันพี่โอ้ เจ๊โกมีกรรม
ไม่โกรธฮะ
ชุดนี้เจ๊โกมีกรรมแน่นอน <laughs> เออโอเค
เกิดอะไรขึ้นนะคะเมื่อกี้หมดแล้ว
เข้ามาหมดตรงนี้เลย
คือ
เหมือนได้ทำอะไรใหม่ๆ collab กับคน
ใช่ใช่ เจ๊โกมีกรรม
เออ
เดี๋ยวทุกคนไม่รู้ว่าพูดเรื่องอะไรเดี๋ยวจบ
อ่า
live ลองคุณไปถ่ายแท็กดูชุดเหมือนมาก แต่ว่าฝากดีใหญ่ของพี่โปไว้ด้วย
อ่า
ใช่ Netflix trailer ออกแล้ว 190 ประเทศ
เออ
ทั่วโลกครับผม
ดู teaser แล้วเป็นไงบ้าง
ชอบนะชอบเป็นคือบทคือพี่โปมากอ่ะเป็นแบบพี่โปเลยนี่ยังโกนเขาไม่หมดเลยนะเนี่ย
อืม
เออยังเหลือเขามาจากเรื่องนั้นอยู่เลย
อืม
เออรู้สึกว่าเออเป็นบทที่เข้มดูบทที่เท่เหมาะกับพี่โปมากๆอืม
เป็นการอัปเดตที่ดีเนาะเมื่อกี้ก็คือแบบรู้เรื่องราวหมดเลยเหมือนกันเนาะ
เออ
ใช่
เออ
จริงๆผมตามพี่งานพี่โปมาอยู่แล้วเออเขาไปไหนเขาทำอะไรอย่างเงี้ยก็ตามดูชายหรืออะไรพวกต่างๆก็ได้ดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมอืมใช่
อ่า มีเวลา
ก็มีว่างก็
เออดูเหมือนเจไม่มีเวลา
เออ
อย่างน้อยก็
นะแต่
ดูแบบ
ติดตามเพื่อนๆบ้าง
เจแบบติดตามหมดอ่ะ
เออ
เออก็อยากแบบก็อยากรู้ว่าเพื่อนๆทำอะไรกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็คิดถึงเพื่อนๆอืม ใช่
อ่ะโอเค
โอเคค่ะ
แอบสะกิดก็บอกเออพอได้แล้ว
เออ อ่าโอเคครับเจฟมีอะไรฝากไหม
อะไรครับ
มีอะไรอยากฝากไหมดารา
อยากฝากไหม
ผมฝาก
ขายไหมขาย
EP พิเศษปล่อยช่วงปลายปีนี้ครับผมก็ หลังจาก EP อาจจะมีอะไรพิเศษด้วยก็ได้ใช่ก็เราติดตามว่ามีอะไรแล้วก็ แฟนทีมงานเขาชอบบอกให้ผมอย่าพูดมากเพราะว่าผมโกหกไม่ค่อยเก่งก็เลยฝากไว้แค่นี้ครับ
เอออ่ะขออีกนิดนึงอ่าแบมแบมเขาบอกว่าเขาอยากเห็นเราไปออกเซียนหลัง
เฮ้ยผมมาลูกผู้ชายตัวจริงผมว่าถ้าเขาท้ามาขนาดนี้ผมก็ต้องไป
เออ โอ
ไม่ต้องจ่ายค่าตัวให้
้ เอ้ย
ผมไปเองนี
อ๋อเหรอ่
ติดต่อ
เราทำได้หมดเห เลยตกปลาหาอะไร
คือต้องบอกว่าแบมนี่เด็กๆมากแบมนี่เด็กๆมาก
กบเขียดอะไรอย่างเงี้ย โอ้ เออ
เราดูแล้วเป็นไงบ้างเห็น
แบมนี่แบบอาจจะแบบยังไม่ค่อยคล่องเดี๋ยวดูผมดีกว่าไม่คล่องกว่า <laughs> ใช่ผมเคยจริงไม่เคยเลยไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลยแต่ว่าโอ้เห็นแบมไปทำก็รู้สึกว่าเฮ้ย แบมสู้เว้ยทำบ้างดีกว่าอะไรเงี้ยแต่ล่าสุดหน้าขาวไม่เอานะ โอฮาน่าแบบแป้งอะไรนะ
เออ
โอ้แบมจำไม่ได้เลยอะเปิดมาเอ้ยใครวะเนี่ย
เออ ไม่ใช่แบบที่รู้จัก
ไม่ <laughs> ใช่แบมที่รู้จักแล้วเออครับ
เออ แต่อันนั้นคือเราจะติดดินติดโคลนมากเลยนะแบบเป็นจำเป็น
นี่แหละนี่แหละความเป็นไทยนี่แหละนี่แหละเราต้องไปสัมผัสความเป็นไทยบ้าง
ที่ อ่า อืม
once in a while
เออหล่อทะลุโคลนอย่างนี้
อาจจะไม่ทะลุก็ได้อาจจะหน้าจมไปเลยอะไรวะ
อ๋อ
ถ้าชวนมาเราก็ไปเลย
เอออาท้าไหมคุณส่งสารท้าอะไรไหมล่ะ
เออ ท้าแบมเหรอครับ
เออท้าแบมซิว่านี่ไปด้วยกัน
เอออยากบอกอะไรไหม
ก็
เลย
มันไม่มีอะไรท้าแล้วแบมเคยทำมาแล้วอะ
แล้วก็เผื่อไปด้วยกันอย่างเงี้ยนะ
แบมทำจริงนะอ๋อโอ้ไปด้วยกันเหรอเอาเป็นว่าแบมคอยดูพี่แล้วกันว่าลักษณะเขาเรียกว่าลีลาแล้วกัน
อืม เออ
ของ professional ในการที่เราอยู่ใน clone and nar เนี่ย
เออ
มันจะเป็นยังไง
เออ
ก็เดี๋ยวรอดูกันครับผมในการโปรโมท EP เพราะว่าจะปล่อย EP เหมือนกันอาจจะไปที่นั่นก็ได้
อ่า
อาจจะไปดูกันว่ายังไงแต่ไม่เอาหน้าขาวอันนี้ไม่เอาหน้าขาว <laughs> ไม่เอาแป้ง
โอเคขอบคุณครับครับ
<laughs> ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ที่สวัสดี
โอเคครับ